สวัสดีครับ มาได้มาหลายงวดเลยครับเนาะ มาดูกันงวดนี้นะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ จากงวดที่แล้วนะครับ บน65นะครับล่าง59นะฮะ ที่นี่เรา จับคู่ ซ้ายตรงนะครับผม ตรงลงมานะครับ5 9 14นะครับแล้วก็6 5 11อันนี้การบวกนะครับบวกนี่จะบวกกันตรงลงมาเลยนะครับ การบวกตรงนะครับอีกสูตรหนึ่งก็จะมีจากซ้ายไปขวานี่แล้วแต่ผู้เล่นนะครับผม แต่ว่าเลขจะออกแตกต่างกันนะฮะสำหรับการบวกจากซ้ายไปขวาอันนี้ การบวกตรงลงมานะครับบวกตรงลงมา14บวก3นะครับ3คงที่นะครับ3แล้วก็ ด้านล่างก็3เช่นกันอันนี้3กับ3นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ4 3นะครับเท่ากับ7แล้วก็3 3เท่ากับ6นะครับผม ตอนนี้ ชุดหน้าชุดหลังครับก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับได้หมดนะครับการจับคู่นี่ก็แล้วแต่จะเอา7จับคู่กับ3นะครับก็หรือจะเอา3จับคู่7ด้านหลังนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ ทีนี้เราทำเสร็จแล้วก็ มีการจับคู่ได้ประมาณนี้นะครับผมจะประมาณนี้นะครับ6ชุดนะครับ6ชุดนะครับ6ชุด ก่อนที่เรามาจับคู่นี่เราต้องให้ได้แถวที่6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับแถวที่6นะฮะก็จะได้ประมาณนี้ครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ผมได้คำนวณ ทีเดียวเลยนะครับผม บางท่านก็เข้าใจกันแล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีพลาดกันนะก็พลาดบ้างเข้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพลาด เกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าสูตรนี้ จะไม่พลาดตลอดนะครับก็มีการเข้าบ้างนะครับอย่างบ้างนะครับ นะฮะ แต่เราก็ เสี่ยงโชคกันก็ประมาณ6ชุดนะฮะทุกคู่ทุกงวดเลยนะครับทุกงวดเลยจะมี6ชุดนะครับ นะฮะ ได้ลงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้งวดที่จะถึงนี้นะครับ มาได้ลงมาหลายงวดเช่นกันครับ สำหรับ ด้านบนนี้เราสามารถนำหลักสี่ได้นะครับหลักสี่มาเป็นเราก็ต้องสังเกตนะครับสังเกตดูนะครับว่ามันจะ แต่ก็มีส่วน เข้าเช่นกันนะครับถ้าเราจะตั้งหลักสีนี่ก็เป็นบางงวดนะครับเป็นบางงวด แต่ทางที่ดีเรา ทำนำหลักสามกับหลักสามมาอันนี้ มี อะไรนะฮะคือ มันจะมีมากกว่านะครับ มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ ที่มันจะ เข้า บ่อยกว่าที่เราจะนำหลักสีข้างบนนี้นะครับอันนี้ก็ส่วนน้อยนะครับ จะเข้านะครับส่วนน้อยหลักสีนี่แต่ถ้าหลักสามนี้ส่วนมากจะ ถ้ามานี่มันจะมาตรงนะครับผมแล้วก็บ่อยกว่าด้วยนะอันนี้นะฮะมันก็ธรรมดาครับผม มีเข้าบ้างพลาดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ทีนี้ผมก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ คอยติดตามลุ้นกันงวดที่จะถึงนี้นะครับผมนะฮะทีนี้ก็ขอให้มาขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ